สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้ชาวราศีสิงห์ดูได้ ลัคนาสิงห์ดูได้ ช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ลัคนาหรือโหราศาสตร์ไทยนะคะ ผูกลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทย แบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดวงนี้ใครจะเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันก็ได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอแค่คนละหนึ่งแชร์ ขอแค่คนละหนึ่งคอมเมนต์ ส่วนใครสนใจดูดวงส่วนตัว สามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทยนะคะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิล ราคาเริ่มต้น สามคำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท และดวงความรักเน้นเฉพาะความรัก สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กติกาง่ายๆ ทักแชทข้อความมาจากนั้นโอนเงินส่งสลิปพร้อมกับพิมพ์คำถามที่อยากทราบ เรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลย และถ้าใครสนใจอยากมูเตรู ส้มมะทำพิธีจุดเทียนเสริมดวงชะตา ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อำนาจวาสนาบารมีการงานก้าวหน้าผู้ใหญ่เมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ และ แปด พฤศจิกายนจุดเทียนบูชาเทวดาพระพฤหัสบดีค่ะ รับดาวย้ายนะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีเรื่องของการจบ ในเรื่องของการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่จบสวยหรือไม่สวยอยู่ที่การกระทำ ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานเนี่ย สิบดาบเนี่ย เอาเรื่องแรกก่อน ความรอบคอบ ทำในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายให้เต็มที่ พยายามรอบคอบนะคะ ตรวจสอบ ตรวจเช็คให้ดี ย้ำแล้วย้ำอีก เช็คแล้วเช็คอีก ไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดสูญเสีย คนที่เป็นหัวหน้างานมีลูกน้องบริวาร หรือทำงานร่วมกันเป็นทีม ช่วยกันตรวจสอบ ช่วยกันตรวจเช็คค่ะ อย่าบอกว่าเฮ้ยเขาเป๊ะอยู่แล้วแหละ ไม่จำเป็นต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้ สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ฉันใดก็ฉันนั้น บทมันจะเข้าตาซวยขึ้นมา เกิดได้รับผิดชอบขึ้นมามันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นรอบคอบไว้สบายใจที่สุด อีกประการหนึ่ง การดื้อรั้นทำอะไรโดยที่เราเองก็ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ หรือยังไม่เก่งพอ ยังไม่เจ๋งพอ แต่ฝืน แต่ดื้อรั้น แต่เถียงผู้ใหญ่ การเป็นคนไม่ยอมคนแล้วก็ไม่ยอมรับฟังใคร อยากดื้ออยากรั้นอยากดันทุรัง ระมัดระวังความเสียหายจะบังเกิด อย่าดื้อนะคะ ถ้าไม่แน่ใจถามผู้ใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องใหม่ๆที่ตัวคุณเองก็ยังไม่เก่งพอ ระมัดระวังให้มากๆ ความลับของตัวเอง อย่าไปว่าร้ายให้ใคร หรืออย่าไปปลดทุกข์ไประบายอะไรให้ใครฟังมาก เราไม่รู้นะว่าเขาจะสมน้ำหน้า หรือว่าเขาจะให้กำลังใจ หรือบางคนอาจจะเอาเรื่องของคุณ เอาความลับของคุณไปเปิดเผยก็ได้ การที่เราไว้ใจใครมากเกินไปก็อาจจะเป็นดาบสองคมนะจ๊ะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลง บางคนเนี่ยถ้าองค์กรไม่มั่นคง มีเกณฑ์จะปิดกิจการ มีเกณฑ์จะถูกเลิกจ้าง หาทางหนีทีไล่ไว้ดูดีๆว่าองค์กรของคุณตอนนี้มันเป็นยังไง หาโอกาสให้กับตัวเองเนาะ Wheel of Fortune หมายถึงข่าวดีเรื่องงานโชคดีเรื่องงานนะคะ งานสิ่งใดที่มันไม่ใช่ก็ขอให้มันออกไปจากชีวิต เปลี่ยนแปลงได้ไขว่คว้าหาโอกาสนะ ไพ่หกไม้เท้าความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้า ถึงแม้ว่าเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าคุณไม่หยุดพัฒนา แล้วพิสูจน์ศักยภาพของตนเองให้ทุกคนได้เห็น ส้มมะเชื่อว่าคุณจะเป็นฮีโร่และได้รับการแนะนำ การเดินทางครั้งใหม่โดดเด่น งานใหม่โดดเด่น ใครตัดสินใจจะลาออกจากงานหรือเห็นได้ถึงความไม่มั่นคง รีบชิ่งหนีเอาตัวรอดก่อน ส่วนคนที่องค์กรมั่นคงก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีไม่ให้ขาดตกบกพร่องแค่นั้น ส่วนใครที่คาดหวังในเรื่องของลาภยศสรรเสริญยังไงก็มีแน่ๆ ถึงแม้ว่าช้าหน่อยแต่มาชัวร์ๆ เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จ ใครที่มี ช้อยส์ ใครที่มีตัวเลือก ไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกระหว่างงานเก่ากับงานใหม่ หรือใครที่กำลังตกงานว่างงานอยู่ตอนนี้ ถ้าอยากเปลี่ยน แล้วมันมี ช้อยส์ มันมีตัวเลือกเข้ามาคิดพิจารณาให้รอบคอบ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องเงินแล้วก็ผลตอบแทนกับโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้า การลงทุนทำธุรกิจไพ่ที่เกี่ยวกับเจ้าสัว นักธุรกิจเจ้าของกิจการ การติดต่อต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนโดดเด่น แต่อย่าไว้ใจใครเรื่องเงินนะคะ เอกสารสัญญากรุณาอ่านให้ครบทุกบรรทัดดูให้รอบคอบ การไว้ใจใครเรื่องเงินมากเกินไปก็ไม่ดีจะถูกทรยศหักหลังถูกหลอกถูกโกง หรือแม้แต่คนที่มีลูกน้องก็อย่าไว้ใจลูกน้องมาก ถ้าไม่อยากถูกลูกน้องยักยอกทรัพย์หรือโกงตัง ส่วนในเรื่องเงินมีเรื่องของทุกขลาภเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลเจ็บหนัก แล้วเคลมเงินประกันได้ บางคนรถเสียรถซ่อมหรือว่าประสบอุบัติเหตุทางรถนะ แล้วเข้าโรงพยาบาลได้เคลมประกันอุบัติเหตุก็ได้ หรือบางคนรถเฉี่ยวรถชนแล้ว เป็นเรื่องของทุกขลาภก็คือมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์จากเลขทะเบียนรถของตัวเองหรือเลขห้องที่ตัวเองเข้าโรงพยาบาลหรือลำดับบัตรคิวที่ไปพบแพทย์อีกกรณีหนึ่งเป็นทุกขลาภที่เกิดจากความเป็นความตายการพลัดพรากสูญเสียเงินเคลมประกันเงินมรดกเงินฌาปนกิจก็เป็นได้โดยรวมเนี่ยถ้าตัดเรื่องของการทรยศหักหลังทิ้งไปการเงินของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จและมั่นคงสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ อยากมีลูกมีบุตรมีได้แต่ให้ระมัดระวังสุขภาพร่างกายให้มากๆระมัดระวังการแท้งลูกแท้งบุตรอย่าดื้ออย่าฝืนถ้าคุณเป็นคนดื้อรั้นแล้วคุณเป็นคนดันทุรังหรือฝืนสังขารระมัดระวังลูกจะหลุดนะคะให้ระมัดระวังตรงนี้แล้วในกรณีคนที่มีคู่เนี่ยระมัดระวังปากเสียงความดื้อรั้นและความเอาแต่ใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันทำให้เกิดการทรยศหักหลังซึ่งกันและกันทะเลาะกันจนเบื่อแล้วทะเลาะกันจนรำคาญแล้วก็รู้สึกว่าเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆไปสนใจคนใหม่ๆดีกว่าเพราะว่ารำคาญผัวที่บ้านรำคาญเมียที่บ้านให้ระมัดระวังตรงนี้ไว้ให้มากๆนะคะส่วนในเรื่องของอ่าคนที่ถูกทรยศหักหลังมาตลอดเจ็บหลาบแล้วกับความรักไม่ไว้ใจใครที่เข้ามาเลยค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นภาพลวงตาหรือเปล่าจริงๆเนี่ยภาพลวงตาหรือไม่ลวงตามันไม่ใช่ประเด็นหรอกสิ่งที่จะขจัดภาพลวงตาได้นั่นคือผลของการกระทำคนที่รักจริงเขาจะต้องจริงใจและจริงจังกับคุณทั้งต่อหน้าและลับหลังแล้วคนคนนี้จะต้องเสมอต้นเสมอปลายมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักสำหรับคนโสดก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะเราสามารถเปิดใจให้กับ คนใหม่ๆที่จะมีเข้ามาได้แต่ดูให้ดีอย่ารีบร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจคนราศีสิงห์อ่ะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในความรักยากไหมยากแต่ถ้าได้เจอคนที่ดีแล้วอ่ะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนรวยช่วยสนับสนุนแล้วคนราศีสิงห์บอกเลยว่าแฟนของคุณไม่ใช่คนสวยไม่ใช่คนหล่อแต่เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วแฟนของคุณต้องเป็นคนที่หนักแน่นอาจจะต้องเป็นคนธาตุดินก็คือราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกรเพราะคนราศีสิงห์เป็นคนธาตุไฟเป็นคนใจร้อนนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังเบาหวานความดันและอ้วนลงพุงอาหารการกินบางคนกินหวานมากเดี๋ยวเบาหวานขึ้นน็อกเข้าโรงพยาบาลนะกับช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุดีที่สุดนะเพราะว่าต้องเตือนกันไพ่แบบนี้ถ้าไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถอ่ะก็ระมัดระวังตกจากที่สูงลื่นล้มหกล้มหัวฟาดก้นจ้ำเบ้าให้ระมัดระวังให้ดี ส่วนการมูเตรูขอพรพระพิฆเนศนะคะ เน้นไปที่องค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ จะเป็นการเงินการลงทุนหรือแม้แต่เรื่องของโอกาสที่ดี ส่วนน้องๆไหนอยากจะไปเรียนต่อศึกษาต่อ ขอพรพระพิฆเนศค่ะ จะสอบได้คณะที่น้องต้องการอย่างแน่นอน และอีกประการหนึ่ง ทำบุญลงศพ เน้นไปที่บุญลงศพและบุญที่เกี่ยวกับการศึกษาหรือแสงสว่าง อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ณขณะนี้ เดือนนี้มีสติให้มากๆ รอบคอบและอย่าไว้ใจใคร ลางสังหรณ์แม่น sixth sense แม่น เจอเหตุการณ์ประหลาดประหลาดฝันแปลกๆ ฝันกลางวันหรือเห็นภาพลวงตา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะ ทำบุญแล้วก็กรวดน้ำซะ นอกนั้นอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลเนาะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ